สุภัคษานะคะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งกราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษแล้วก็ เรื่องกิเลสเกิดขึ้นค่ะ ครั้งที่แล้วที่พูดถึงหรือว่าที่บ้านมีผักบุ้งแล้วก็มีของเยอะค่ะ แล้วก็ครูก็บอกว่าโอ๊ยคนรวยคนรวยหลังจากนั้นก็เลยมาพิจารณาดูค่ะว่าที่บ้านมันเยอะจริงๆค่ะทั้งผักบุ้งทั้งอ่อมแซบทั้งหญ้าม้า ต้นกล้วย สมัยก่อนที่ เริ่มทำที่ใหม่ๆอะค่ะ ก็คือว่าปลูกต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงของต้นไม้ แต่ตอนนี้กล้วยมันเยอะมากค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะตัดต้นกล้วยเป็นปุ๋ยไม่ออกไปไหนค่ะ ก็เอาต้นกล้วยปลูกตัดมาแล้วก็ให้อยู่ที่ในไร่ค่ะเป็นปุ๋ยแล้วก็ที่บ้านแฟนทำนาค่ะทำนาเยอะก็ เอาฟางมาห่มพื้นที่ให้ทั่วเลยค่ะคือพื้นที่เนี่ยจะไม่ปล่อยให้เขาเรียกว่าไม่เปลือยดินนะคะ แล้วก็ส่วนผักบุ้งแล้วก็ ต้นไม้ผักต่างๆแล้วก็ไม่ออกไปไหนค่ะแล้วก็ตัดเป็นปุ๋ยค่ะ แล้วก็ส่วนที่บอกว่ากิเลสนะคะด้วยความที่ตอนที่ขุดคลองใหม่ๆนะคะ ขุดคลองใหม่ๆแล้ว ตอนนั้นคิดไม่ทันโดยที่ว่าแฟนเขาบอกว่าถ้ามีน้ำก็ต้องมีปลาเอาปลามาปล่อยอะค่ะ เอาปลามาปล่อยเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ปลาเยอะมากเลย ก็เลยเกิดกิเลสพอไปรื้อผักบุ้งขึ้นมาค่ะแล้วปลามันก็เยอะก็เกิดกิเลสว่า เราน่าจะเอาปลาไปขายนะถ้าไปขายคงจะได้เยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเนี่ยกิเลสมันก็ เหมือนกับอยากได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่คิดแค่นั้นอ่ะเดินกลับบ้านทั้งที่เราก็เดินในทางเดินทุกวันนะคะมาล้มนี่แขนซ้นเลยค่ะ ลูกชายบอกว่าแม่เห็นไหมล่ะแม่คิดบาปเลยมีวิบากกรรมว่าล้มเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยเข้าใจชีวิตแล้วค่ะว่าโอ้แค่คิดนิดเดียว ก็มีเรื่องทำให้เราเจ็บได้อย่างนี้นะแล้วอย่างเงี้ย เราจะกล้าคิดเรื่องที่ไม่ดีมากกว่านี้ไหมเนี่ย ค่ะแล้วก็อยากจะถามคุณรู้เหมือนกันค่ะว่าในกรณีที่ปลามันมาอยู่เองเนี่ยแล้วตอนนี้เราก็ไม่กินเนื้อสัตว์เราจะทำยังไงต่อคะคุณรู้ ปล่อยไปอย่างนี้หรือเปล่าคะหรือว่ายังไงดีคะ
เออมันอยู่ของมันเนาะเราก็
ค่ะ
เราก็ไม่ได้เอามันมาแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาจะอยู่นะคะตอนนี้เรายังไม่ต้องทำอะไรหรอกค่ะ
ค่ะ ค่ะเยอะมากเลยค่ะ
แต่ว่าเรา อ๋อมันเยอะด้วย
เยอะค่ะไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ไม่ได้เลี้ยงนะคะก็ปล่อยเขาเองค่ะด้วยที่ว่ามันมีผักบุ้งขึ้นมาเยอะแล้วก็ไม่ได้ดูแลค่ะ
มันเยอะด้วย อืมเขามีอาหาร
ค่ะจนตอนนี้ก็เลยรื้อผักบุ้งพอรื้อผักบุ้งถึงเห็นว่าโอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้ค่ะอย่างที่บอกแค่ก็คิดค่ะกิเลสนะคะน่าจะเอารื้อบ่อปลารื้อคลองแล้วก็เอาปลาไปขายไม่ต่ำกว่าแสนนะเนี่ยมันเยอะมากค่ะ
<chuckles>
ปลาดุกปลาอะไรเยอะค่ะเยอะแล้วตัวแบบสมัยก่อนที่เรายังทานเนื้อสัตว์นะตัวกำลังน่ากินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดินกลับบ้านก็มาเดินมาล้มค่ะล้มแล้วก็มือซ้นเลยค่ะ ก็ลูกชายบอกว่าเนี่ยแม่คิดบาปแล้วเนี่ยก็เลยว่าโอ้เข้าใจแล้วลูกว่าแม่ไม่คิดแล้วแหละแต่ว่าจะทำยังไงกับเขาดีคนแถวนี้ก็บอกว่าระวังเถอะเดี๋ยวคนจะมาขโมยสุก็วางใจได้ค่ะว่าไม่เป็นไรถ้าขโมยก็เป็นวิบากกรรมของเขาไปไม่เกี่ยวกับเราอะไรเงี้ยทีนี้ก็
อืม
ต้องทำใจปล่อยเขาจะไปใช่ไหมคะปล่อยเขาแล้วตอนนี้ อยากจะเลี้ยงแหนแดงแล้วแหนแดงนี่เป็นอาหารชั้นดีของปลา
<chuckles>
แล้วจะทำยังไง
ปลาน่าจะอ้วนเลยใช่ไหม <chuckles>
ใช่ค่ะ ก็พยายามว่า กั้นค่ะกั้นเพราะว่าของสูตรมันมีทำคลองไส้ไก่นะคะก็เลยเอา ตะข่ายนะคะไปกั้นว่าขอนะขอคลองไส้ไก่ขอเลี้ยงแหนแดงนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าพวกเธออยู่คลองใหญ่ก็อยู่ไปอะไรเงี้ยฉันก็ไม่ยุ่งกับเธออะไรประมาณนี้ค่ะต้องกราบขอบพระคุณที่นโยบายของท่านอาจารย์ค่ะที่บอกว่าไม่ต้องไปหาปุ๋ยที่ไหนค่ะที่บ้านมีปุ๋ยชั้นดีจริงๆค่ะ อย่างอ่อมแซบนะคะ ปลูกไว้ทุกจุดตอนนี้ก็ตัดค่ะพอตัดนะคะแล้วพอเรารดน้ำป่าไปนะคะเขาก็ยิ่งงามไม่เราค่ะ ทุกอย่างค่ะเริ่มงามเหมือนกับว่าเริ่มมีศีลมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะแล้วก็ แฟนทำนาเยอะค่ะก็เอาฟางค่ะมาคลุมดินไปทั่วเลยค่ะมองไปไหนก็ คลุมดินก็จะดูเหมือนกับสีทองค่ะสวยงามตัดกับต้นหญ้าเขียวๆต้นอะไรต้นอ่อมแซบต้นหญ้าม้าปลูกทุกจุดเลยค่ะไม่มีใครกินใช่ไหมคะแต่ก็ตัดเป็นปุ๋ยเลยค่ะอย่างเงี้ยแต่ก็ตอนนี้ก็พยายามบอกทุกคนแต่ว่าหญ้าม้ากินมีพลังนะดูสิเนี่ยสุกินนะรื้อคลองเป็นคลองเลยนะมาให้เขาดูค่ะใครไปใครมาก็โชว์ค่ะเนี่ยรื้อเองรื้อเองนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็ส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะคือทำกสิกรรมแล้วมีกำลังในการกินสมุนไพรนี่แหละค่ะแล้วก็ ก็เรียกว่า วางใจค่ะวางใจกับเรื่องกิเลสก็วางใจได้แล้วค่ะตอนนี้ก็ ก็พยายามที่จะ สร้างความผาสุกให้ตัวเองแล้วก็แบ่งปันค่ะอย่างเมื่อเช้าก็แบ่งปันไปหลายอย่างค่ะก็อย่างที่บอกค่ะพอพูดถึงเรื่องหญ้าม้าเนี่ยทุกคนเกิดความอยากได้ค่ะถือว่ากินแล้วมีพลังนะไม่เชื่อลองดูมีพลังจริงๆค่ะแข็งแรงทำอะไรไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านก็จะมีปลูกหลากหลายก็แบ่งปันค่ะใครไปใครมาก็จะบอกว่าที่บ้านเรามีแบบนี้แบบนี้นะเอาไหมเอาก็เอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกสิ่งดีๆแล้วก็ส่งต่อให้มาเรียนรู้ตามศาสตร์ของอาจารย์ต่อค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมตอบนี้
ค่ะเอาเชิญป้อมมาบอกว่าจะทำยังไงเนี่ยกับปลาเยอะแยะเนี่ยค่ะค่ะเชิญค่ะ
เออ ก่อนนี้นะผมมีวิธีนี้ที่ผมก็สวนนะเปิดสวนผมดูดน้ำออกเกลี้ยงเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ดูดน้ำใหม่เข้ามา แต่ยังไงก็ต้องมีปลาอยู่แล้ว เพราะว่า อุตุพีชะเขาสังเคราะห์กันต้องมีเกิดสิ่งมีชีวิตแค่ติดมาเป็นไข่แต่น้ำก็ต้องมี สิ่งที่เราทำได้ที่สุดคือเราทำใจที่เราจะไม่ต้องกลัวว่าจะต้องบาปหรือไม่บาปแต่เราไม่คิดจะฆ่าเขาอยู่แล้วให้เขาอยู่ไป อยู่ไปเท่าที่มันเป็นไปได้จนกว่าเราตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ให้เขาอยู่ไปแต่ไม่ต้องไปกังวลว่าจะบาปไหมแต่จิตที่เราคิดว่าจะเอาไปขายได้หลายแสน <laughs> มันก็ส่งผลให้เราเห็นเรียนรู้วิบากเนาะ แล้วก็มีอย่างนี้นะครับหมอวงนะครับ ที่ท่านอยู่กาฬสินธุ์น่ะท่านไปซื้อตาข่ายสีฟ้ามานะ แล้วไม่ต้องเลี้ยงในบ่อใหญ่นั่นแหละแต่ตาข่ายตื้นๆแล้วก็เลี้ยงแหนอยู่ด้านบนน่ะ ปลาก็กินไม่ได้แล้วเพราะตาข่ายรูมันเล็ก
ค่ะ
ไอ้ตาข่ายสีฟ้าๆเคยเห็นไหมครับไม้ฟ้าไนล่อนน่ะ
ค่ะ
ท่านก็ขึงไว้แล้วก็ตักเหมือนเจอกระชังน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็เลี้ยงอยู่ในนั้นแหละ นั่นแหละก็ทำได้เพราะว่าไม่ต้องไปลงน้ำลึกด้วยแต่อยู่แค่ผิวๆเองครับเพราะว่าแหนเขาไม่ต้องการลึกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีแค่อินทรีย์วัตถุมีดินมีอะไรพวกเนี้ยผมว่าเขาก็โตหมอวงทำอยู่นะครับได้ดูป่ะครับได้ดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยที่พี่หน่อยโชว์เนี่ยแหละครับเห็นไหม
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยปลอดภัยเลย ปลากินไม่ได้เลยไม่ต้องกังวลแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มามองอีกทีหนึ่งว่า
ค่ะ
พอเดี๋ยวนี้มาเจอแพทย์วิถีธรรมเนี่ยผมชอบถามอยู่คำนี้เพราะว่าผมอยากรู้ว่าคนที่มาเจอแพทย์วิถีธรรมแล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหม เรียบง่ายขึ้นไหมครับ
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะเปลี่ยนตั้งแต่ที่เจออาจารย์ครั้งแรกอย่างที่บอกว่าพอไปเข้าค่ายครั้งแรกที่โรงเรียนผู้นำค่ะกลับมาก็เลิกทานเนื้อสัตว์เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆค่ะก็เปลี่ยนหลายอย่างค่ะเปลี่ยนไปเยอะมากจนทุกวันนี้ใครๆก็บอกว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนคนละอย่างทุกอย่างค่ะเปลี่ยนเยอะค่ะ
แล้วความทุกข์ล่ะน้อยลงไหมครับ
น้อยลงเยอะเลยค่ะ ค่ะน้อยลงเยอะค่ะแล้วก็ทุกวันนี้ก็หลายคนก็บอกว่าอยากมาคุยกับสุนะเพราะคุยแล้วสบายใจอะไรเงี้ยสุก็บอกว่าอ๋อเป็นบุญกุศลของเขาไม่ใช่ของเราหรอกอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ฟังไม่เข้าหูหรอกเราพูดอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นบุญกุศลของเขาที่ฟังเข้าหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เนี่ยเริ่มเดี๋ยวนี้เรารวยนะ รวยอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกินแล้วนะเริ่มแจกจ่ายแบ่งปันได้นะคราวนี้เราเริ่
เลยค่ะ ค่ะ ค่ะเยอะมากค่ะ
มรวยความรู้แล้วเริ่มแจกจ่ายด้วยปัญญาแล้วผมว่าดีนะครับนี่แหละการพึ่งตนได้แล้วก็ช่วยเหลือคอยพ้นทุกข์หญ้าม้ามันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเราให้คุณค่าและให้ความรู้กับคนเนี่ยแหละครับแล้วเขาจะไปชวนเรา
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ ปลูกผักบ้านๆนะคะแล้วก็พยายามสอนเหมือนกับตามที่รอยอาจารย์นะคะสอนคนให้กินผักบ้านๆค่ะคือคนที่เนี่ยเขายังไม่ค่อยรู้นะคะว่าอันนี้กินได้ด้วยเหรออันนี้กินได้ด้วยเหรอคือบอกกินได้กินได้กินได้แล้วก็พอดีว่าโชคดีที่ลูกชายอ่ะวัยตอนนี้6
เออ
ขวบนะคะด้วยความที่เขาไม่กินเนื้อสัตว์ตั้งแต่อยู่ในท้องทุกวันนี้เขาก็ไม่กินเนื้อสัตว์ทุกคนเห็นเขาบอกว่าเออเขาก็อยู่ได้นะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะก็เลยเป็นแรงให้เขารู้ว่าอ๋อกินแบบนี้ก็สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออถามอย่างหนึ่ง แล้วเราเนี่ยพอกินผักพื้นบ้านเป็นเนี่ยชีวิตเรียบง่ายขึ้นไหมครับเรียบง่าย
ง่ายค่ะง่ายมื้อเช้านี่ก็
<laughs>
ทำน้ำพริกค่ะทำน้ำพริกมื้อเช้าก็กินข้าวกับน้ำพริกแล้วผักรอบบ้านค่ะทำน้ำพริกเองแล้วก็มื้อเช้าก็แบ่งปันน้ำพริกบอกเพิ่งทำครั้งแรกนะดูใน
เออ
YouTube ท่านอาจารย์หมอเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบ่งปันว่าอร่อยไม่อร่อยหรือว่าไงก็ ลองดูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้อาหารหลักก็คงเป็นน้ำพริกค่ะแล้วก็ผักรอบบ้านค่ะ
เออผมเสริมนิดเดียวนะก่อนจะปล่อยผมนี่นะเมื่อก่อนนะปลูกผักอันนี้เหมือนกันผักบุ้งกวางตุ้งคะน้าอะไรพวกเนี้ย กลัวมากเลยนะกลัวแมลงกลัวเพลี้ยกลัวอะไรกลัวมันจะอากาศไม่ดีก็พอเดี๋ยวนี้เรากินผักพื้นบ้านเป็นนะหันไปก็อุ้ยเรากลัวจะไม่อดอะสิเรากลัวจะไม่อดแล้วเราจะตายก่อนนะมันเยอะมากนะครับแล้วเรากินผักพื้นบ้านเป็นด้วยประยุกต์เข้าไปนะครับกับสำหรับผสมผสานด้วยนะเราจะแข็งแรงที่สุด
ใช่ค่ะ
ผมว่าดีที่สุด
ค่ะคุณรู้คะ
ครับ
ค่ะเราปลูกเหมือนกันนะคะปลูกคะน้าแล้วก็กวางตุ้งเหมือนกันนะคะแต่ไม่อยากกินเขาค่ะแล้วก็อยู่งั้นค่ะมันไม่อยากค่ะมันมีรู้สึกมองแล้วก็ยิ่งเบื่อแต่ผักบ้านๆไม่ว่าจะเป็น
เออ
ผักชายานะคะมะตูมแขกผักติ้วผักสะโดนผักเม็ดหรืออะไรหลายๆอย่างเป็นผักป่าๆเราก็กินไม่เบื่อนะแต่ผักพวกนั้นค่ะอยู่ยังไงก็อย่างนั้นค่ะแล้วสูตรทำแปลงเขาเรียกแปลงลอยฟ้าด้วยนะคะเขาก็โชว์อยู่อย่างนั้นค่ะใครไปใครมาบอกไม่กินเหรอมันเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่มองเขาก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่กินค่ะก็ปล่อยให้แมลงกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ คำพูดคุณสุภักษา เป็นสุภักษาละมีความดีไว้กินเรียบร้อยแล้วก็อนุโมทนานะผมเห็นแล้วก็ชัดเจนดีอนุโมทนาครับเป็นการบ้านที่ดีเอาท่านต่อไปครับเชิญนี้หน่อยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เห็นพี่โสภานะคะ ค่ะ เชิญพี่โสภาก่อนนะคะ เชิญค่ะ เปิดไมค์ด้วยค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ โสภาหนำคอกนะคะ จาก จิตอาสาสวนป่านาบุญ2ค่ะอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่โสภาคะลำดับต่อไปเนี่ยขอเอาตามคิวตอนแรกนะคะเป็นเอาบุญแพงค่านะคะต่อจากเอาก็จะเป็นอนัชวันนะคะเชิญเอาค่ะ